สวัสดีครับ บ้านบ๊อกซ์ลมนะครับ แจ้งอาการซ่อม ลักษณะถามว่าเท่าไหร่อะไรยังไงครับ ตอบไม่ได้ครับ เพราะราคามันไม่เท่ากันต่างกัน อย่างเช่น Vulcan 19 HP นะครับ อยู่ที่ลูกค้าท่านบอก แค่วาล์วเสีย วาล์วก็คิดค่าวาล์วไปครับ จบ อาจจะประมาณ 500 แต่ณที่นี้ถามไปแล้ว 500 ใช่ ท่านทำอยู่ที่ท่าน ท่านส่งมา แต่พอมาถึงแล้ว ไม่หมุนครับ ตรงนี้ปรับไม่ได้นะครับ กดนี่ครับ กดซ้ายขวาไม่ได้ มันไม่ใช่แค่นั้นครับ แค่วาล์วมันต้องคิดค่าล้างค่าขัดสนิมภายในจาก 500 อาจจะเป็น 800 ครับ คืออยู่ที่ท่าน ท่านบอกว่าแค่วาล์วท่านบอกแค่นั้น คือส่งมาหน้างานดีกว่าครับ บางทีถาม ผมก็ตอบไม่ได้ ถึงบอกว่าตอบไม่ได้ไงว่ามันเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกราคาแล้วไม่พอใจ ไม่ทำก็คิดค่าเปิดส่งคืนครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่ทำด้วย คือมาดูดีกว่ามาเช็คครับ เพราะมันหลายเนี่ย ติดมันเป็นสนิมข้างใน ผมต้องแกะล้างอยู่แล้วขัด มันต้องมีเพิ่มเติมอยู่แล้วครับ เนี่ย อาจจะเป็นวาล์วสปริงด้วยซ้ำเนี่ยกดไม่ลง ปรับไม่ได้ มันมากกว่านั้นครับ ที่ถามเนี่ย ถามว่าเท่าไหร่อะไรยังไง ส่งมาดูก่อนครับ แล้วก็จะบอกว่าเท่าไหร่ ถ้าไม่พอใจหรือไม่โอเคอ่ะ ส่งคืนครับ แล้วก็จะไม่ทำนะครับสมน้ำสมเนื้อครับ กับซื้อใหม่กับทำอ่ะครับ ท่านพิจารณาดูนะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่มาใช้บริการลูกค้ามีน่ารักเยอะครับ บางท่านก็ยังคิดว่าจะฟันอย่างเดียว สมน้ำสมเนื้อครับ กับซื้อใหม่ ไม่ดีก็บอกไม่ทำครับ ไม่คุ้ม ขอบคุณครับ